สวัสดีครับผมเพชรนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง kanuksakchannel นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาเที่ยวตลาดเสนีนะครับ มีของกินเยอะแยะมากมาย ก็อยู่ตลาดอยู่แถวบางแคนะครับ มาง่ายๆ มีรถไฟฟ้าติดใกล้ๆเลย อยู่ตรงข้าม Seacon Bangkae ตลาดนี้จะเป็นยังไง ตามไปดูข้างในกันดีกว่า รับรองได้ว่าติดใจแน่นอน ไป ก็เป็นไงบ้างครับบรรยากาศในตลาดเสนีนะครับ กว้างขวางแล้วก็ที่นั่งกินอาหารนี่เยอะมากบอกได้เลย แล้วซึ่งวันนี้เรามาตอนบ่ายสองอ่ะ เราเกือบพลาดของอร่อย ที่เป็น ทีเด็ดของที่นี่ไปแล้วนั่นคือข้าวหมกไก่ นี่เลย ได้เยอะมาก ข้าวหมกไก่ เรามาจานสุดท้ายพอดี เกือบไม่ได้กินแล้ว แล้วดูน้ำซุปดิ โอ้โห น้ำซุป รสชาติกำลังดีเลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟ เจ้านี้ก็อร่อยเข้มข้น ลูกชิ้น แมงกะพรุนตัวเบ้อเร่อเลยลูกชิ้น แล้วดูดิให้โคตรเยอะ แล้วก็มีเป็นเกี๊ยว อ๋อเกี๊ยวนี่คืออยู่ข้างหลังเลยเนี่ยให้ดูอ๋อเกี๊ยวดูเขาจัดที่เนี่ย อาหารทุกร้านเขาจัด จานสวยมาก ทุกร้านเลยบอกได้เลย การจัดวางสวยมาก และนี่คืออะไรนะ
อะไรวะ ลืมแล้ว ขนม
อันนี้ก็ขนม <laughs> มาเป็นเซตกับน้ำนี่
อะไรไต้หวัน
อร่อยอร่อย
ถ่ายรูปไว้เลย
อันนี้ตากล้องเรากินไปแล้วนะครับ มันก็จะดูเป็นรอยฟันนิดนึง นี่ชาเขียว ก็บอกได้เลยนะว่าใครจะมาที่นี่นะ ตลาดอยู่ตรงข้าม Seacon Bangkae จะเห็นเลยตลาดเสนีป้ายใหญ่ๆ ข้างหน้าก็จะมีอเมซอนที่เห็นได้ชัดเลย แล้วก็หาร้านอาหาร เยอะแยะสำหรับใครที่ขับรถมาเอง ที่จอดรถเพียงพอแน่นอนครับ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไร ผมจะไปทำอะไรไปถ่ายรีวิวที่ไหนก็ฝากกดติดตามช่อง kanuksakchannel ไว้ด้วยนะ ก็วันนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก <laughs> โอเค ฝาก เพจหยุดงานไปเที่ยวอีกเพจหนึ่งด้วย จบแล้ว เฮ้ย ต้องฝากข้อคิดก่อนดิ สำหรับข้อคิดท้ายคลิปนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ฉลามอ่ะมันน่ารัก เพราะมันชอบงับคุณแต่ผมมาชอบคุณงับ ง่ำง่ำ